คำว่าคายอ้อก็คือ 1 จะมีเครื่องบูชาครูเขาเรียกว่าคาย เช่นดอกไม้ธูปเทียนแป้งกระจกหวีไข่เหล้าขาวอะไรเงี้ย ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบูชาที่เราถวายครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับอ้อก็หมายถึงคาถา ซึ่งเราได้รับจากครูอาจารย์ บางคนจะเรียกว่าคาถามหานิยม คาถามหาเสน่ห์เราก็จัดเครื่องไหว้แล้วเราก็มาเล่าคาถาโรยแป้งประทินโฉมให้ทั้งเราทั้งลูกน้องในทีมเพื่อความเชื่อจะเกิดสิริมงคล อย่างน้อยๆเราก็รู้สึกสบายใจมั่นใจมีครูคอยดูแลปกป้องเราอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้การแสดง ราบรื่น เพราะเราทำการยกครูไหว้อ้อก่อน คายอ้อจะมีอยู่2ประเภทนะครับ มีอ้อเทพกับอ้อธรรมที่อาจารย์ไพบูลย์นับถือเนี่ยพ่อครูบุญชื่นบุญศรีซึ่งเป็นพ่อครูหลักของอาจารย์บอกว่าของเราเป็นอ้อธรรมคำว่าอ้อธรรมเนี่ยข้อปฏิบัติก็คือรักษาศีล ให้อยู่ในข้อวัดปฏิบัติที่ถูกต้องในจริยธรรมคุณงามความดี ถ้ามีเหตุจำเป็นหรือฉุกเฉินที่ต้องทำผิดศีลอะไรต่างๆนะครับ ทุกปีเราก็จะมีพิธีร่วมกันไหว้ครูมาขอขมา มาตั้งเครื่องครูสักการะครูใหญ่ร่วมกัน หากลูกผิดไปแล้วก็มาสารภาพต่อครูก็มาขอขมา
เลยถ้าเปลี่ยนแปลงออกจากลูกเต้าทุกคนถ้าเรียนจากแม่ไป ถ้าว่าท่านได้รับออกถ้า ว่าได้รับไปจริงๆลูกอย่าไปอุตริแต่งออกขึ้นเด้
ของนาสะอ่อนแท้ๆมาแม่สิหาเงิน นับหน่วยบักพวงไว้ลง
ส่วนข้อปฏิบัติในช่วงไปแสดง บางครูอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่ให้เดินลอดเกลือกล้วยใหญ่ๆอะไรเงี้ยของอาจารย์เนี่ยไม่ให้เดินลอดราวตากผ้า เพราะว่าเมื่อเรายกครูแล้วนะครับ เชื่อว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์มาคอยปกปักรักษาเราอยู่บนหัวเราอะไรเงี้ยใช่ไหมพยายามไม่ให้ศีรษะหรือหัวของเราเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม
ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีความเชื่อความศรัทธาเข้ามา ก็ต้องเป็นจารีตที่คอยยึดถือปฏิบัติกันสืบต่อกันมา ก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในแวดวงหมอลำมีความเจริญรุ่งเรือง